สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นี้นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอีก อ่า นี่นะครับหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระมหาสังกัจจายนะนะครับหรือพระสังกัจจายน์นะครับ ออกวัดป่าดานวิเวกนะครับ เนื้อเหล็กเปียกผสมทองคำนะครับ มวลสารเนี่ย อ่าสิบสามชนิดเลยนะครับ แล้วก็ผสมทองคำบริสุทธิ์นะครับ สร้างพร้อมกันนะครับ มวลสารเดียวกันกับพระแก้วรุ่นล่าสุดนะครับ ลักษณะนี่ครับ เนียนมากเลยนะครับ สวยมากนะครับ ดูครับ ใครมีแบบนี้ก็แอดไลน์หาผมได้นะครับ ผมรับเช่านะครับ ครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิบสามชนิดนะครับ ผสมกับทองคำนะครับ ดูใต้ฐานนะครับ เป็นรุ่นจงสมปรารถนานะครับ วัดป่าดานวิเวกนะครับ พระพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด นะครับ เลเซอร์ ด้านใต้ฐานนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูครับ ความพิถีพิถันนะครับในการแกะพิมพ์นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ถ้ามีแบบนี้ก็ทักหาผมได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโค้ดทอนะครับ นี่ครับ ทอทหารนะครับ ส่วนตัวอักษรอักขระก็จะเป็นการเลเซอร์นะครับ การเลเซอร์ ใครมีรุ่นนี้ก็ทักหาผมได้นะครับ รวมถึงรุ่นอื่นๆนะครับ อของหลวงปู่ทุยนะครับ วัดป่าดานวิเวกนะครับ ทักหาผมได้นะครับ ผมรับเช่าทุกรุ่นนะครับสำหรับราคานะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ผมไม่สามารถแจ้งในในคลิปได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะครับ ราคาไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็อยู่ที่ช่วงนั้นๆนะครับ ของการรับเช่านะครับ ราคาก็เป็นไปตามเวลาณปัจจุบันขณะนั้นนะครับ ผมไม่สามารถบอกในคลิปได้นะครับ ว่าจะรับเช่าได้เท่าไหร่นะครับ ใครมีก็สามารถทักหาผมได้นะครับ สังกัจจายน์ครับผม สวยงามครับรุ่นนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีรุ่นใหม่มาก็มีรุ่นอื่นๆมาก็จะมาอัพให้ลงลงให้ชมกันนะครับ เป็นพระมหาสังกัจจายน์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ